ชายชาวอินเดียธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ผู้ที่กลายเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุด กับสมเด็จพระราชินีแห่งอังกฤษ เขาไม่ใช่ทั้งขุนนาง ไม่ใช่นักการทูต เป็นเพียงคนรับใช้ที่ทำให้หัวใจจักรพรรดินีอบอุ่นขึ้นอีกครั้ง แล้วเหตุใดเมื่อเธอสิ้นลมหายใจ เขากลับถูกลบราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง เขาคืออับดุลคาริม ใครจะคิดว่าจักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกในยุคนั้น กลับรู้สึกโดดเดี่ยว ในช่วงปลายของรัชกาล สมเด็จพระราชินีวิกตอเรียต้องเผชิญกับความว่างเปล่าภายในพระราชวัง ความเศร้าที่ปกคลุมหลังการสูญเสียเจ้าชายอัลเบิร์ต รวมถึงการสูญเสียมหาดเล็กคนสนิท ที่เคยเป็นเสมือนเงาของพระองค์ในทุกย่างก้าว และในช่วงนั้นเอง เขาก็ปรากฏตัวขึ้น ชายจากอินเดียที่ไม่มีใครในวังสนใจ เขาชื่อว่า อับดุลคาริม เสมียนคุกจากเมืองอัครา ผู้ถูกเลือกให้มารับใช้ควีนอังกฤษในวันเฉลิมฉลองครบ 50 ปีการขึ้นครองราชย์ในพระราชวังอังกฤษ ชายผู้นี้ถูกมองไม่ต่างจากคนนอก แม้จะเป็นผู้ใกล้ชิดพระราชินีก็ตาม ขุนนางบางคนเรียกเขาว่า คนป่า คนเถื่อน หรืออินเดียบ้านนอก ด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย เต็มไปด้วยความดูถูก และในงานเลี้ยงสังคม ชายชาวอินเดียแทบไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะนั่งในห้องเดียวกับชนชั้นสูง แต่สำหรับสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรีย ความแตกต่างเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ เธอมองเห็นในตัวของอับดุลมากกว่าความแตกต่างของฐานะหรือเชื้อชาติ เขากลายเป็นคนที่ซื่อสัตย์ มีหัวใจที่อบอุ่น พระนางวิกตอเรียมองว่า เขาคือความอบอุ่น คือแสงแห่งความเข้าใจ ในโลกที่เต็มไปด้วยพิธีรีตรองและหน้ากาก ไม่นาน สมเด็จพระราชินีก็แต่งตั้งให้เขาเป็นมันชีคำในภาษาอินเดียซึ่งแปลว่าครู เขาสอนภาษาอูรดู เล่าเรื่องอินเดีย จนพระองค์เริ่มจดจำและเขียนได้ด้วยพระหัตถ์ของตัวเอง แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด เพราะไม่นาน เขากลายเป็นมากกว่าครูสอนภาษา พระราชินีวิกตอเรียพบว่า ในชายผู้นี้มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าคำพูด ในวันหนึ่งที่วังเงียบเหงา ทั้งสองคนแบ่งปันเรื่องราวในวัยเด็ก ความฝัน ความหวัง และความเหงาที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้หน้ากากแห่งอำนาจ อับดุลไม่ใช่เพียงคนรับใช้ แต่เป็นเพื่อนที่เข้าใจหัวใจของพระราชินี และในทางกลับกัน พระราชินีคือเพื่อนที่ปลอบโยนความเหงาของเขาในโลกที่เขาไม่เคยมีตัวตน มิตรภาพนี้เป็นเสมือนเกาะเล็กๆ ที่มันปลอดภัยในมหาสมุทรแห่งความโดดเดี่ยว มันเป็นสายสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งหรือชื่อเสียงมาขวางกั้น แต่ความสนิทสนมนี้กลับกลายเป็นเป้าแห่งการดูถูกต่อต้าน ไม่มีใครในราชสำนักอังกฤษยอมรับชายจากอินเดีย ว่าเขามีคุณค่ามากพอ แม้แต่พระโอรสก็ยังกล่าวหาเขาว่าเป็นผู้ชักใยสมเด็จพระราชินี แม้ว่าทุกคนจะต่อต้าน แต่พระราชินีไม่เคยทอดทิ้งเขา เขาคือเพื่อนแท้ในบั้นปลายของชีวิต สมเด็จพระราชินีเคยบันทึกไว้ว่า อับดุลคือเพื่อนแท้ในบั้นปลายของชีวิต ในจดหมายฉบับหนึ่งที่ทรงเขียนถึงอับดุล พระราชินีใช้คำลงท้ายว่า ขอให้ความทรงจำของเราเป็นแรงใจให้เธอตลอดไป และเมื่อสมเด็จพระราชินีสิ้นพระชนม์ในปี 1901 โชคชะตาของอับดุลก็เปลี่ยนไปทันที เขาถูกขับออกจากวังในวันรุ่งขึ้น มีคำสั่งจากพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7 ชัดเจน ให้ลบชื่อเขาออกจากราชวงศ์ ข้าวของทุกอย่าง จดหมายทุกฉบับที่ควีนเคยเขียนถึงเขา ถูกยึดและเผาทำลาย เสมือนว่าความผูกพันที่มีอยู่จริงนั้นมันไม่เคยเกิดขึ้นเลย อับดุลคาริมจำต้องกลับสู่อินเดียในปีเดียวกันนั่นเอง เขาใช้ชีวิตอย่างเงียบงันที่เมืองอัครา กับครอบครัว ภรรยา และลูกชายที่อยู่เคียงข้าง แต่ในหัวใจเขาไม่เคยลืมเลือนพระราชินี ในปี 1909 เพียง 8 ปีหลังการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระราชินีวิกตอเรีย อับดุลคาริมได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบในวัย 46 ปี ท่ามกลางผู้คนที่เขารัก และคำถามที่ยังไม่มีใครกล้าตอบ ว่าความรักนั้นเคยได้รับการตอบรับหรือไม่ ชายผู้ที่เคยมอบใจจริงต่อผู้ปกครองจักรวรรดิ และหญิงผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น ต้องการแค่ใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจเธอ ในวังที่เวิงว้างกว้างใหญ่ บางครั้ง สิ่งที่ขาดแคลนที่สุด อาจเป็นเพียงความสัมพันธ์ที่จริงใจ และนี่คือเรื่องจริงของอับดุลคาริม ชายที่สมเด็จพระราชินีวิกตอเรีย มอบใจจริงให้ในบั้นปลายชีวิต จากผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น ผู้ที่ต้องการแค่ใครสักคนที่เข้าใจ และสามารถเป็นเพื่อนแท้ และแม้ว่าทั้งสองคนจะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่บางทีในห้องโถงพระราชวังบักกิงแฮม ยังมีเงาของมิตรภาพที่แท้จริงที่ไม่เคยจางหายไปไหน ดวงวิญญาณสองดวงยังคงสามารถเดินเคียงข้างกัน เฝ้าปกป้องความทรงจำและความเข้าใจที่อบอุ่นซึ่งกันและกัน สวัสดีครับ